สวัสดีครับนุนันทภูมินะครับ มาอัปเดตทุเรียนหลังศูนย์หน่อยนะครับ นี่ ทุเรียนหลังศูนย์นะครับ ตัดหญ้าแล้วนะครับ ตัดหญ้าแล้วโคก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดหญ้าแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวพาลงไปดูด้านหลังด้วย ตัดหญ้าเรียบร้อย อย่างที่บอกไปครับว่า เราจะตัดเมื่อจะเข้าหน้าฝนนะครับ แต่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยในการเตรียมแปลงนี้อีก อย่างหนึ่งนะฮะที่กำลังเตรียมอยู่ฮะก็คือด้านหลังเลย เดี๋ยวก็จะพาไปดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัดหญ้าไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่าเราเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ เพราะต้องบอกว่าปีนี้หนักหนาสาหัสนะครับ สำหรับภาคตะวันออกถือว่าหนักหนาสาหัสมากนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้ว่าเราเตรียมอะไรอีก เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เพื่อนๆเห็นหรือยัง เพื่อนๆเห็นหรือยัง นี่ครับ นี่นะครับเป็นแปลงหลังศูนย์นะครับ โอ้ยขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหม มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น นู่นครับ ถอยหลังลงไปก่อนครับ ถอยหลังลงไปก่อน ขึ้นไหวไหม นู่นนะครับ พี่ต๋องนั่งดูงานอยู่นู่นนะครับ ลุ้นกันครับเพื่อนๆเอ้ย ไหวไหมไหวไหม โอ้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  โอ้โห สุดยอดนะครับเนี่ยครับแหล่งน้ำครับด้านหลัง ก็ต้องมาปรับกันใหม่ นะครับ แมคโครเล็กเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย เนี่ยเป็นแปลงที่อยู่หลังศูนย์นะครับ ตัดหญ้าเรียบร้อย ก็โค่นทุเรียนออกไปต้นหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูต้นทุเรียนที่โค่นไป ก็คือต้องยอมเสียสละครับ นะครับ ดูใบ นะครับ ก็โค่นออกไปต้นหนึ่งนะครับ นู่นน่าจะไปซุกอยู่ในนู้นละ นะครับ นี่ครับทางลงไป โอ้ยลึกมากนะครับ นี่มาแอบดูทางนี้นะครับลุ้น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 ขึ้นไหวไหมลุ้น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  นี่ครับไอ้หลงนะครับตัวนี้ถ้าภาษาของ หัวลากเขาจะเรียกว่าไอ้หลงไอ้หลงนะครับมิตซูนะครับรุ่นเฉินหลงนะครับ ฟูโซเทอร์โบนะครับ ขึ้นไม่รอดนะครับต้องถอยไปก่อนนะครับ ต้องถอยไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเริ่มลื่นแล้ว วิ่งนานจัด ถอยไปก่อนถอยไปก่อน ถอยไปก่อนขึ้นไม่รอดนะครับขึ้นไม่รอด ผมไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย มันจะเฉี่ยวผมไหมเนี่ย โอ้ยขุดลึกมากครับรถวิ่งขึ้นไม่ได้ครับ แอบก่อนแอบ เดี๋ยวดูว่าจะส่งขึ้นมานะครับ ออกตัวบู มาแล้วครับ ส่งมาเต็มที่นะครับ ว้า เนี่ยครับฝั่งนู้นก็มีอยู่2คันนะครับ รอลง ต่อคิวกันนะครับเอาดินออกจาก สวนทุเรียนนะครับ โอเคแล้วกลับดีกว่านะครับ ไปเข้าศูนย์กันดีกว่า นะครับ นี่ ขากลับเดี๋ยวพาดูสวนทุเรียนนี่ครับมันเตียนๆนะครับเราตัดหญ้า นะจะสังเกตว่าเราตัดหญ้าเราไม่ได้ตัดเตียนนะฮะไม่ได้ตัด ติดดินนะครับ ก็จะตัดแล้วก็ให้เขาอยู่ประมาณนี้ นะครับ ไม่ได้ตัดติดดิน เห็นหัวเวียงไหมฮะ หัวเวียงจะห่างจากโคนต้นอยู่ประมาณสัก60นะครับประมาณ60เซนเองนะฮะไม่ได้ห่างออกเยอะนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณนี้ครับ50-60เซนนะครับไม่ได้ห่างเยอะ นะครับ นี่ แตกใบนี่ใบเพสลาดนะครับ นี่เขาเรียกใบเพสลาดนะครับ ใบจะเป็นตองๆนะครับ ไม่ใช่ใบเหลืองนะครับ ใบเพสลาดนะฮะกำลังปรุงอาหารแล้วก็สะสมอาหารในตัวเองนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะใช้เวลาสะสมอาหารในตัวเองอีกประมาณสัก30วัน40วัน ก็จะแตกใบใหม่ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เร่งก็จะอาจจะใช้เวลานานกว่านี้แต่ถ้าเกิดเราเร่ง นะครับเร่งให้ใบแก่เร็วอย่างเงี้ยครับฉีดสะสมนะครับ ช่วยเขาสะสมนะครับเขาก็จะแก่เร็ว เขาก็จะดำเร็วแล้วเขาจะแทงใบใหม่ขึ้นมาเร็วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะสะสมอาหารนะครับ โอเค ถึงศูนย์แล้ว นี่ก็จะเป็น มานอนเฝ้าแมคโครนะครับเอาแมคโครลงบ่อ ขุดดินนะครับ มานอนเฝ้าแมคโครกัน ส่วนผมก็เข้าไปทำงานต่อในศูนย์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ โอเคเอาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเข้าศูนย์ก่อนครับ อ๋อมีทุเรียนกินด้วยนะครับทุเรียนลูกน้อยนะครับ มีลองกองด้วยนะครับ ลองกองจากป้าจุกนะครับป้าจุกเป็นแฟน YouTube นะครับ เมื่อเช้านี้เอาของไปส่งป้าจุกนะครับแล้วก็ ป้าจุกให้ลองกองมานะครับนี่ ลองกองหวานมากนะครับขอบคุณป้าจุกด้วยนะครับอันนี้ทุเรียนนะครับ ทุเรียนลูกน้อยนะครับ อันนี้จากพี่แสงจันทร์นะครับอยู่วังจันทร์นะครับ ของกินเยอะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ปุ๋ยก็หมดโกดังแล้วเหลืออยู่หน่อยเดียวนะครับโอเคเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการสร้างกล้ามเนื้อ